สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมไก่ๆก็ขอสวัสดี ทักทายกันครับ ให้กำลังใจกัน ทุกคนครับผม <laughs> เมื่อนี้พ่อใหญ่เสนมี งานทำครับ งานเขา นี่คือหัวสิงไข่ครับ เตรียมส่งลูกค้า เอาจนเมียแล้วครับ <laughs> นัดกันเที่ยงครับ นี่คือวิธีชาวบ้านบ้านเฮาครับบ้านสันแปน นี่ครับหัวสิงไข่ หนึ่งมัด บรรจุมัดครับทำความสะอาดล้างดีๆแล้วก็ ได้จัดถุงใส่ถุงส่ง ลูกค้า นี่คือ วิถีชีวิตของชาวบ้านสังแปนตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ทำนาทำสวนครับผม ธุรกิจน้อยๆ <laughs> เออทำ ปลูกข่าปลูกของสิงไข่ ทรัพย์ในดินสินในน้ำครับผม เฮ็ดไปครับ ได้กินครับได้กินได้ใส่ได้จ่าย ในครอบครัว บ่มีหยังหลายครับ นี่คืองาน ว่างานประจำก็ว่าได้ครับเฮ็ดอยู่นำบ้านเฮา <laughs> อยู่นำสวน อยู่นำบ้าน ไปสวนไปนามาบ้าน <laughs> พ่อใหญ่เสนครับ บ้านสวนอยู่ฟ้านายูโรพุ่นล่ะ มื้อนี้ ได้เอาสินค้าให้ลูกค้าครับ สั่งนี่ครับ เบิ่งกันนำกันครับผม เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆขอบคุณที่ให้กำลังใจทักทาย ทุกคนครับ บรรจุมัดเรียบร้อยครับเพื่อนๆ บรรจุถุง เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับ ครับ นี่ครับ จุถุงเรียบร้อย พร้อมส่งลูกค้า คือหัวสิงไข่ครับผม ครับ บรรจุถุงครับผม เบิ่งนำกันครับ นี่ครับก็คือสำเร็จ มื้อนี้ทำงาน ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับนำส่งลูกค้าก็คือจบ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามาทักทาย มากดไลค์กดแชร์ กดติดตามคุณยายเสน ขอขอบคุณทุกคนครับผมคลิปนี้ก็หยุดตีไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้า คุณยายเสนจะมีคลิปดีๆ หลายๆอย่างครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม <laughs> ครับก็สวัสดีครับ